อ่าสวนพี่สมจิตเขาวังม่านนะครับ หมอนทองที่แกบอกว่าไม่เบ่งนะครับ มันไม่เบ่งโอ้โหโดนปุ๋ยกิฟฟารีนไปนะครับ ชุดนี้ดูดิ พึบพับ โอ้โหทรงแบบนี้เลยนะครับ เบ่งเลย นี่ นี่สูตรหมอต้นสวนตาแป้งนะครับผมโอ้ดูพูดิเห็นไหม เต่งแบบสวยๆอ่ะ สวยจริงนะครับ นี่ ปั้นทรงนะครับ ขึ้นแบบนี้เลย อ่าต้นนี้ก็ หลายหลายหลายสิบอยู่ครับ ไม่เท่าไหร่ไปดูข้างใน ข้างในนี่แบบ สวยจัด เดี๋ยวก่อนอันนี้ ต้นนี้ต้นนี้รุ่นน้องไม่ออกนะครับนี่ อันนี้ก็มี นี่ก็มีนะครับ นี่ นี่ อันนี้เน้นไว้เป็นพวงบ้างก็มีนะครับ อันนี้รุ่นนี้น่าจะตัดได้ประมาณพฤษภาเนาะ นี่ครับ เบ่งแบบนี้แล้วนะครับนี่ไว้เป็นพวงเลยนะครับสี่ลูก อุ้ยหนาม นี่ อ่าพาชมแต่ละต้นนะครับ ลูกนี่ไปสี่โลแล้วนะครับ นี่ นี่ไซส์ ไซส์ปั้นทรงโดยหมอต้นสวนตาแป้งนะครับผม เห็นไหมครับอ่ะพาไปดูแต่ละต้น เนาะ นี่ครับ ต้นนี้อีก นี่ ด้านบนนะครับใบดูใบ ใบเนี่ยใบเราเคลียร์จบไปแล้วนะครับคือชุดที่ออกมาเป็น เป็นใบอ่อนรัดมาเนี่ย ก็ไล่ ไล่จนใบกลางเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ใบโดยรวมเนี่ยถือว่าเต็มสมบูรณ์แล้วใบแน่นเลยนะครับ นี่ดูแขวนลูกไว้เอาย้อนแสง เดี๋ยว ย้อนแสงเดี๋ยวมาฝั่งนี้ นะครับ อ่าจะเห็นหน่อยฝั่งนี้จะเปิดโล่งนะครับรับลม แล้วดูทรงลูกที่แขวนไว้ด้านบนนะครับ นี่ เห็นไหมครับปั้นทรงโดยหมอต้นสวนตาแป้งนะครับแล้วก็เจ๊หนูเขาชะเมานะครับนี่ ก็คือช่วงนี้เราใช้ยี่สิบนะครับอ่าเป็ดธาตุหลักเนี่ยใช้เป็นยี่สิบเสมอ นะครับแล้วก็โบโลแคล นะครับมันจะมันจะเบ่งมันจะขยายร่างสร้างเนื้อ ระยะเนี้ยได้ดีนะครับ ปั้นพวงเนี้ยให้มันเต่งออกมานะครับอย่างที่ผมบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่เป็นระยะ ไข่นกกระทานะครับลูกกลมๆเนี่ยเราปั้นด้วยสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดนะครับมันจะมันจะกลมสร้างเนื้อดีระยะนั้นพอถัดมาประมาณสักไข่ไก่ไข่ ไข่ห่านเนาะก็ยืดทรงให้มันยาวนะครับทรงมันจะยาวทรงมันยาวแบบเนี้ยทรงมันจะยาวยืดมาตูดแหลมๆนะครับด้วยสิบห้าเสมอ นะครับเดี๋ยวก่อน ถ่ายจากด้านบนนะมันจะมันจะเห็นไม่ชัด มันต้องถ่ายแบบด้านข้างอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเห็นทรงกว่าไหมครับ พอใช้สิบห้าเสมอมันจะยืดตูดมันจะแหลมๆออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะขยายขยายเบ่งพูออกด้านข้างด้วยยี่สิบเสมอนะครับเป็นสูตรเสมอเหมือนกัน มันจะปั้นทรงได้สวยกว่านี่แบบนี้เตี้ยๆจะเห็นชัดนะครับ อันนี้ต้นหนึ่งนะครับนี่ดูด้านบน เห็นไหม เนี่ยช่วงที่เวลามันเบ่งขยายร่างสร้างเนื้อเบ่งออกด้านข้างเนี่ยมันจะเป่งเป่งได้สวยมันดันได้ด้วยปุ๋ยแล้วก็น้ำนั่นแหละครับนี่ แต่ถ้าเกิดทรงมันยืดยาวเนี้ยมันสามารถเบ่ง เนี่ยระยะเนี่ยประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าวันนะครับจะเข้าแปดสิบวันแล้ว นะครับ เข้าแปดสิบวันเพราะนั้นเหลือระยะเวลาอีกอ่ะตีถ้ายี่สิบวันครบร้อยวันนะครับ เข้าสีแน่นอนเดี๋ยวก็ ที่จะให้เข้าสีคือปุ๋ยตัวท้ายสูงนะครับ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเราจะใช้โพแทสเซียมสูงอย่างเช่นสูตรหก ยี่สิบ สามสิบเนี่ยจะช่วยในการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลเร่งสีนะครับเพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับทรงจะเบ่งเบ่งไปมากกว่านี้อีกนะครับปั้นได้ถึงประมาณห้าโลครึ่งถึงหกโลไม่เกินหกโลนะครับประมาณนี้ นี่ ทรงนี้เลย เพราะฉะนั้นต้นหนึ่งสามารถ แบกน้ำหนักได้ ได้แบบ เอ่อเราคำนวณคำนวณลูกได้และดูกิ่งด้วยนะครับ เนี่ย ไอ้ไซส์เล็กป๊อกแป๊กนี่ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีมีเพราะว่ากิ่งเนี่ยมัน มันไม่ติดเหลืออยู่ลูกนึงก็เอาไว้ นะครับเป็นกิ่งกำไรที่แถมขึ้นมา แต่หลักๆเนี่ย ผมก็จะเน้นไว้กิ่งหลักแบบนี้แล้วก็กิ่งนิ้วนะครับ <coughs> คือ ที่เวลาการแต่งกิ่งผมอ่ะผมมักจะไว้กิ่งแขนแบบนี้แล้วก็เป็นกิ่งนิ้วมาเห็นไหมครับ นี่คือกิ่งแขนส่วนนี้กิ่งนิ้วและที่ผมมักจะบอกเสมอว่าที่มันหิ้วลูกได้ดีคือกิ่งนิ้วประเภทนี้กิ่งนิ้วที่ออกมาเห็นไหมหิ้วลูกกิ่งนิ้วออกมาหิ้วลูกเห็นไหมครับถ้าดันหมดอีกหิ้วลูกเห็นไหมเนี่ยชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยนี่คือกิ่งแขนที่ออกมาและนี่เป็นกิ่งนิ้วจะหิ้วลูก นะครับเห็นไหม นี่กิ่งแขนแล้วก็นิ้วหิ้วลูกนิ้วหิ้วลูกนิ้วหิ้วลูกนะครับเหมือนกันหมดนี่กิ่งแขนเป็นนิ้วหิ้วลูก นะครับ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ถ่ายไม่เห็นอ่ะอย่างชุดนู้น เป็นนิ้วหิ้วลูกทั้งนั้นนะครับเนี่ยพวกนี้สามารถหิ้วลูกได้แล้วสามารถปั้นทรงได้สวยนะครับ เพราะฉะนั้นในการแต่งกิ่งของผมเนี่ยผมมีหลักการในการแต่งกิ่งเพราะว่าผมเก็บ เก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บเก็บเขาเรียกว่า เนี่ยเก็บผลลัพธ์จากการลงแปลงมาแต่ละแปลงอ่ะผมดูแปลงไปร้อยๆแปลงนะ อ่ะไม่ใช่หัดทำไม่กี่แปลงนะครับเพราะฉะนั้นผมเก็บประสบการณ์นะครับว่ากิ่งลักษณะไหนมันหิ้วลูกได้ดีปั้นทรงได้สวยนะครับเพราะฉะนั้นในการแต่งกิ่งผมผมมีหลักการในการแต่งกิ่ง อ่าใครที่มาคอมเมนต์ด่าว่านู่นนี่นั่นแต่งกิ่งไม่เป็นก็ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยไปคอมเมนต์โต้ตอบเท่าไหร่นะครับเหมือนพวกบัวใต้ตมพวกเนี้ย ก็คือ คือชี้แนะไปก็ไม่เห็นภาพนะครับ ผมได้พามาดูว่านี่คือการจัดการผมใครที่จะปามาสผมมาดูการจัดการผมก่อนนะครับว่าผมปั้นทรงให้ลูกค้าแต่ละแปลงเนี่ย ผลงานออกมาเป็นยังไงนะครับไม่ได้กะโหลกกะลานะ แล้วก็ ทั่วทุกภาคทั่วไทยนะครับสวนนี้ของพี่สมจิตอยู่จังหวัดระยองนะครับ ผมภาคใต้ผมก็มีนครศรีธรรมราชชุมพรกระบี่นะครับตรังหาดใหญ่ นะฮะแล้วก็อีสานเดี๋ยวจะขึ้นไปเนี่ยก่อนสงกรานต์เนี่ยทางสกลนครขอนแก่นก็มีนะครับทางภาคตะวันตกอย่างเช่นกาญจนบุรีเนี่ยก็มีนะอย่างเช่นสวนพิเล็กนะครับ อ่าทองผาภูมินะครับตะวันออกเนี่ยผมมากินหลายๆจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองจันทร์ตราดนะครับ ปราจีนบุรีทุเรียนเขาใหญ่นะครับนครศรีนครราชสีมานะครับรวมทั้งทุเรียนนนท์นะครับ และทุเรียนต่างประเทศด้วย นะอันนี้คือการจัดการผมผมบอกว่าใครจะปามาสเนี่ยดูการจัดการผมด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมไปผมทำไปเนี่ยมันมีเหตุมีผล แล้วก็ คลิปนี้ถือว่าโชว์ผลงานแล้วกันไอการที่จะบอกว่าจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่และแต่ละสภาพต้นนะครับอย่างระยะเนี้ยจะปั้นทรงให้สวยเนี่ยผมบอกเลยว่าปั้นได้ด้วยปุ๋ยนะครับน้ำเป็นแค่ตัวเสริมขึ้นมานะครับเพราะพืชต้องการน้ำอยู่แล้วน้ำเนี่ยคือเป็นปัจจัยหลักในการทำเกษตรมันเป็นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้แต่การที่คุณจะปั้นทรงมันขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องได้ธาตุอาหารนะครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับควบคู่ไปกับการจัดการโรคและแมลงนะครับเพราะระยะเนี้ยผมเคลียร์ในเรื่องของแมลงก็อย่างเช่นพวกเพลี้ยแป้งนะครับเก็บให้อยู่ นะครับกลุ่มสารเดี๋ยวสลับให้กับลูกค้านะครับเรื่องโรคพืชอย่างเช่นโรคไฟทอปธอร่านะครับก็ บางครั้งอาจจะออกสื่อไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันมัน มันมีหลายอย่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า ผมบอกให้เฉพาะลูกค้าที่ที่ผมดูแลให้นะครับผมใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับหมอต้นสวนตะแป้ง ก็ นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นลูกเล็กน่าจะสองโลกว่าแล้วล่ะนี่ ทรงทรงแต่ละลูกเห็นไหมนี่อย่างชุดนี้เลย ชุดนี้ที่ให้เห็นนะครับเป็นกิ่งนิ้วทั้งหมดนะครับแขวนอยู่ห้าลูกห้าลูกเนี่ยเป็นกิ่งนิ้วนะครับ เนี่ยแล้วก็พอพอเราแขวนห้าลูกโดยที่เป็นกิ่งนิ้วหมดเลยเนี่ยเราโยงโยงแขนขึ้นกิ่งหลัก มันจะเป็นกิ่งแขนที่แข็งแรงนะครับแล้วทรงลูกมันจะออกมาสวยอย่างเงี้ย เนี่ยแขวนกิ่งนิ้วสามลูกเห็นไหมครับออกมาสวย ผมไม่ค่อยเน้นไว้ไว้ที่กิ่งแขนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนิ้วเราแข็งแรงเราสามารถหิ้วลูกที่นิ้วได้แล้วมันจะสวยกว่านะครับผม โอเคประมาณนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมผมหมอต้นสวนตะแป้งนะครับแล้วก็เจ๊หนูเขาชะเมานะครับทีมงานเดียวกัน ของสวนตะแป้งกรุ๊ปนะครับผมใครที่สนใจให้ดูแลการจัดการเรื่องของทุเรียนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง ช่องทางสวนตะแป้งทุเรียนนนท์นะครับผมยินดีดูแลให้กับสวนทุเรียนทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ